สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัครหรือลงทะเบียน ไอ ดี Roblox นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเริ่มจากดาวน์โหลดแอป แล้วติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมาเข้ามาในหน้าต่างนี้นะฮะ แล้วทุกคนจะเห็นคำว่าลงทะเบียนนะครับ หรือว่าลงชื่อเข้าใช้ ถ้าใครมี ไอ ดี อยู่แล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็สามารถกดคำว่าลงทะเบียนฮะ ขั้นตอนแล้วเขาก็จะให้เรากรอกวันเกิดนะครับ เราจะกรอกตามจริงก็ได้หรือว่าจะกรอกตามผมก็ได้นะครับ พอกรอกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราตั้งชื่อ ไอ ดี นะครับว่า ไอ ดี Roblox เนี่ยจะตั้งว่าอะไร ส่วนตัวผมก็จะตั้งไปเลยนะฮะ เป็น ที เอช ไอ ดับเบิลยู สามเก้าสี่ห้า ทุกคนจะสังเกตนะฮะว่าชื่อไหนที่มันได้เนี่ยมันจะมีติ๊กถูกสามช่องนะครับ ก็คือมีความยาว สามถึงยี่สิบ ตัวนะฮะ แล้วก็มีตัวเลข มีตัวอักษร แล้วก็ชื่อที่ยังไม่เคยมีใครใช้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกเพศของตัวเองนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดคำว่าดำเนินการต่อได้เลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่า พอเสร็จแล้วก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ ว่าเราจะตั้งว่าอะไร แนะนำว่าอย่าตั้งง่ายจนเกินไปหรือว่าอย่าซ้ำกับชื่อตัวเองนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนมาแฮ็ก ไอ ดี เราได้ แล้วก็ความยาวเนี่ยไม่น้อยกว่า แปด ตัว ถ้าให้แนะนำก็มีตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขด้วยก็ยิ่งดีเลยฮะ แต่อย่าลืมจดไว้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวลืมนะ เดี๋ยวจะได้แก้กันยุ่งเลย อ่ะ พอกรอกเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ แล้วก็จะเข้ามาในหน้าต่างนี้เลย เดี๋ยวจะลองเลือกเข้าไปเล่นเกมสักเกมหนึ่งดูดีกว่า ว่าจะเข้าเล่นได้หรือเปล่า อ่า นี่ก็เป็นเกม Blox Fruits นะ อายุ เก้า ปีขึ้นไป โอเค เดี๋ยวลองกดเข้าไปดู รอสักพักหนึ่ง อ่า ทีนี้เขาจะให้เราเลือกนะฮะว่าเราจะเป็น เอ่อ โจรสลัดหรือว่าทหารเรือ แน่นอนอยู่แล้วฮะ คนดีๆแบบเราเล่นโจรสลัดแน่นอน อ่า โอเค ก็เข้าเล่นได้นะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เอ่อ คลิปสมัคร ไอ ดี Roblox นะฮะ ถ้าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถบอกได้เลยนะครับ